เทศกันต่อครับผู้นำเกาหลีใต้เผยนะครับว่าพบสัญญาณที่บ่งบอกว่าเกาหลีเหนือนั้นเตรียมทดสอบนิวเคลียร์ครั้งที่ ห้า เพื่อท้าทายบทลงโทษของสหประชาชาติครับ นางสาวปาร์คกึนเฮประธานาธิบดีเกาหลีใต้เข้าร่วมการประชุม คณะรัฐมนตรีพร้อมเปิดเผยว่าหน่วยข่าวกรองของรัฐบาลเกาหลีใต้ตรวจพบความเคลื่อนไหวในสถานที่ทดสอบนิวเคลียร์พุงกเยรีของเกาหลีเหนือ ความเคลื่อนไหวดังกล่าวแสดงสัญญาณว่าเกาหลีเหนือกำลังเตรียมทดสอบนิวเคลียร์เป็นครั้งที่ ห้า ซึ่งกองทัพเกาหลีใต้กำลังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับการทดสอบนิวเคลียร์ที่อาจจะเกิดขึ้นจริง ขณะที่หลายฝ่ายต่างคาดการณ์นะครับว่าเกาหลีเหนือจะทดสอบนิวเคลียร์ครั้งที่ ห้า ก่อนการประชุมสมัชชาพรรคคอมมิวนิสต์ซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนี้ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้ทดสอบนิวเคลียร์ครั้งที่ สี่ ไปเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา นอกจากนี้ครับเกาหลีเหนือยังคงท้าทายสหประชาชาติด้วยการทดสอบขีปนาวุธพิสัยไกลและพิสัยกลางท่ามกลางความตึงเครียดบนคาบสมุทรเกาหลี ซึ่งส่งผลให้คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติลงโทษด้วยการเพิ่มมาตรการคว่ำบาตร
กระทรวงการคลัง